ทุกๆคนที่เกิดขึ้นมานี่ ล้วนแล้วแต่แสวงหาทางพ้นทุกข์ของเจ้าของทั้งนั้นแหละ คำว่าพ้นทุกข์นี่สิต่างอยู่อย่าง กับโดยทางธรรมกับโดยทางโลก โลกิยธรรม ความพ้นทุกข์ของคนที่บ่เข้าถึงความจริง บ่เข้าถึงความจริงของที่สุดของชีวิต บ่เข้าถึงความจริงของธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน ก็ดิ้นรนแสวงหาความได้ ความมี ความเป็น ได้ดีมีเป็น อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากมีนั่นมีนี่ อยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ นะ ทุ่มเทเวลาทั้งเบิด แล่นตามกองการกิเลส ความอยากได้ต่างๆสารพัดในวัตถุสิ่งของ เพื่อที่สิมาบำรุงบำเรอความสุขของตน อยากได้บ้านหลังใหญ่ๆงามๆ ทรงนั้นทรงนี้ อยากได้รถหลายๆคัน หลายๆแบบ หลายๆอย่าง อยากได้เงินหลายๆ ทองหลายๆ อยากมีชื่อเสียงโด่งดัง อยากเป็นที่ยอมรับเคารพนับถือของแต่ละคน อยากเป็นคนมีอำนาจ ล้วนแล้วแต่แสวงหาหรือว่าเป็นทาส เฮาคิดว่าสิ่งเหล่านั้นสิมาบำรุงบำเรอความสุขสมหวังให้เฮาได้ เฮาคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นของเฮา บ้านเป็นของเฮา ที่ดินเป็นของเฮา สัตว์เลี้ยง ช้างม้าวัวควายต่างๆเป็นของเฮา เงินทองเป็นของเฮา แท้ที่จริงมันบ่ได้เป็นของเฮา เฮาต่างหากที่เป็นทาสมัน เฮาเป็นทาสมัน นั่นแหละ จั่งว่านี่คือความบ่รู้จริง บ่รู้ธรรม จึงเฮ็ดให้ผู้คนน่ะเฝ้าแสวงหาความปรารถนาสุขสมหวังอันนี้ เฮ็ดให้คนดิ้นรน บางคนก็หนีออกจากบ้าน ซึ่งตามธรรมดาแล้ว ที่ดิน บ้าน ที่ทำกินของตนเองก็มีอยู่ แต่ว่าความทะเยอทะยานในใจ ความอยากมียิ่งๆกว่านั้นอีก ความอยากมีบ้านหลังใหญ่กว่านั้น รถ ทรัพย์สมบัติ เงินทอง ชื่อเสียง ความมีอำนาจ หลายอันที่ถูกอวิชชาทั้งหลาย ความบ่รู้ทั้งหลายปกคลุมจิตใจเฮาไว้ หนีจากบ้าน บางคนก็ไปทำงานเมืองนอก พลัดถิ่นไป แต่ก็คิดถึงบ้าน คิดถึงดิน คิดถึงถิ่นฐานบ้านเกิดของตนคือเก่านั่นแหละ บางคนก็ไปทำงานอยู่เมืองนอก สารพัด ดิ้นรนรีบเร่งกับเวลา บ่เป็นอิสระในตนเองดอก แต่ว่าสิ่งนี้เขาบ่รู้ดอก เขาต้องรีบทำเวลา เขาต้องทำเวลาให้มันทันกับเวลาของงาน เวลาของ กิจการอยู่ในหั้นแหละ หรือกฎระเบียบต่างๆ นั่นแหละ จึงว่าเขาต้องเร่งรีบกับเวลา บ่ได้อยู่กับตัวเอง พวกนี้ บางคนก็ได้กลับคืนมา แต่ว่าก็แสวงหาต่อไป ตั้งโต๊ะตั้งทุน บางคนก็ตายในระหว่างที่หา แต่ความลึกๆ ในใจของแต่ละคนนี่คือ คิดถึงบ้าน คิดถึงที่อยู่อาศัยของตน บ่มีผู้ใดอยากจากไป เมื่อไปแล้วนานๆ คิดถึงบ้านเด้บัดนี้ บ่มีผู้ใดอยากไปดอกความจริง แต่ก็จำต้องไป เพราะว่ากิเลสลากไป ความอยากได้ดีมีสมบัติต่างๆ ลากไป เป็นไป บางคนก็ไปทำการทุจริต เป็นโจรขโมย ลักปล้นจี้ฆ่า ทำผิดศีลธรรมเยอะแยะมากมาย บ่ต้องว่ากฎหมายก็ได้ ผิดศีลธรรมเยอะแยะ นั่นแหละ แต่ในความในใจของทุกคนน่ะ ก็คิดถึงถิ่นฐานบ้านเกิดเจ้าของเด้ คิดถึงในใจลึกๆ แต่ละคน จึงบอกว่าคนเฮาส่วนมาก บ่มีเวลาเป็นของเจ้าของเอง บ่มีเวลาที่สิคิดถึงเรือนกายแห่งตน เพราะว่าเขาดิ้นรน เขาเอาความคิดของเขาไปฝังไว้กับสิ่งปลูกสร้าง บ้านหลังใหญ่ เครื่องอำนวยความสะดวก รถ ตู้เย็นไฟฟ้าสารพัด เขาเอาความคิดของเขาไปอยู่กับความร่ำรวย ความอยากได้อยากอวดก็มี กลับมาบ้าน กูได้เงินเท่านั้นเท่านี้ กูสิเฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ ผู้นั้นผู้นี้สิบ่ดูถูกกูก็ว่าไป นั่นแหละ จึงว่าพวกนี้สิบ่มีเวลาเป็นของตัวเอง แล้วก็บ่รู้จักบ้านที่แท้จริงของตนซ้ำ ถ้าเฮาฟังธรรม เฮาฟัง เฮาเข้าใจดีแล้ว เฮาเข้าใจความจริงของชีวิต คนเฮามันก็แค่หากินซ้ำตาย เฮาเข้าใจว่าหาบ่ได้เท่าใด มันก็แค่ว่าเลี้ยงตนเองไปซ้ำตายนั่นแหละ แต่ว่าในการหาถ้ามันถูกโดยศีลธรรมมันก็บ่เป็นหยัง แต่ส่วนมากมันจะผิดศีลธรรม ผิด ส่วนมากโกงเอาก็เอา ลักก็ลัก ปล้นจี้ฆ่าเอาได้ทั้งนั้น นี่คือความต่าง นั่นแหละ จึงว่าทุกคน ถ้ามันพออยู่พอกินแล้ว คิดถึงถิ่นฐานบ้านเกิด คิดถึงดินที่เกิด คิดถึงบ้านที่เกิด บ้านครอบครัว แต่เก่าก่อนที่เฮาบ่ทันจากบ้านก็อบอุ่นอยู่เด้ ครอบครัวคนบ้านนอกบ้านนาเฮา ทำไร่ไถนาไป หาอยู่หากินซ้ำตาย ผู้ที่อยู่เมืองนอก หรือผู้ที่อยู่ในต่างจังหวัดหยังก็ตาม ถ้าคิดว่าเจ้าของพอแล้ว หรือเข้าใจคำว่าพอ พอเพียง หรือมัชฌิมา เห็นความจริงว่าคนเฮานี่เกิดมาแค่หากินซ้ำตายจริงๆ บ้านและที่ดินที่ทำมาหากินของตนก็มีอยู่ ก็ปล่อยออกซะ ดิ้นรนเกินไปก็ดิ้นรนไปแค่เพียงตายนั่นแหละ กลับบ้าน อยากให้ทุกคนกลับบ้าน กลับมาเบิ่งดูแลคนเฒ่าคนแก่ เด็กน้อย ลูกหลานนำบ้านตนเอง แม่นเฮาสิพัฒนาหรือเจริญขึ้นทางโลกเพียงใดก็ช่าง ถ้าจิตใจบ่พัฒนา มันก็หาความสงบสุขแท้จริงบ่ได้ ถ้าเข้าใจคำว่าพอเพียง เข้าใจว่ามัชฌิมา บ้าน ดิน พอได้ทำกินอยู่ดอก บอกว่ากลับบ้านเด้อ ไผก็ดี อยู่เมืองนอกก็กลับบ้าน มาเบิ่งดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเฮา ดูแลวัดวาอาราม แล้วก็ให้ตัวเองมีเวลาเป็นของตนแหน่ อย่ามีเวลาเป็นแต่ของคนอื่นหลาย คนเฮาบ่รู้จักความสำคัญของเวลาเด้ สิ่งใดสิสำคัญเท่ากับเวลา มีแต่ดิ้นรน อยากได้เท่าใดก็บ่พอ ถ้าพอเป็นแล้วก็หาความสงบสุขได้ดอก กลับบ้าน แต่ละคนนั่น <coughs> เวลาบีบให้ดิ้นรน เห็นบ่ล่ะ ต้องเป็นทาส เป็นทาสของวัตถุสิ่งของที่ตัวเองอยากได้นั่นแหละ ได้มาแล้วก็แค่นั้นแหละ ถ้าเฮารู้จักพอแล้ว กลับคืนมาหาบ้านที่แท้จริงของตนแน่ ส่วนมากเฮาบ่เคยอยู่ในบ้านในเรือนของตนเด้ เฮาสิอยู่แต่บ้านทางนอก อยากได้บ้านหลังใหญ่ๆ แบบทรงนั่นทรงนี่ ทรงสเปน ทรงไทย ทรงหลายๆ ทรง นั่นคือบ้านทางนอกนะ บ่เคยคิดถึงบ้านแห่งตน คือลมหายใจตนเอง เรือนใจ เรือนกาย มีตั้งแต่หนีออกจากเรือนใจเรือนกายแห่งตน จึงหาความสุขบ่ได้ แล้วก็หนีบ่พ้นจากทุกข์ดอก หนีบ่พ้นแน่นอน ฉะนั้นจึงเอาธรรมะนี่แหละ เข้าไปเป็นเครื่องดับไฟราคะ โทสะ โมหะแห่งตน คำว่าดับไฟราคะ ไฟราคะคือความปรารถนารูป รูปแบบใด รูปร่างลักษณะท่าทางของความอยากได้บ้านแบบนั้น อยากได้รูปร่างลักษณะรถแบบนี้ เงินแบบนี้ ทองแบบนี้ และบุคคล อยากได้ผัวแบบนั้น อยากได้เมียแบบนี้ อยากได้ลูกแบบนั้น อยากได้หลานแบบนี้ อยากได้พ่อแบบนั้น แม่แบบนี้ ไล่ไป นี่แหละ จึงว่าไฟราคะ คือความยินดี คือความปรารถนาในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง ในสัมผัส บ่ว่าจะสัมผัสด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย มันแล่นหาออกไปให้ความพอใจอยู่กับวัตถุภายนอก ของภายนอก แต่ว่าบ่เคยเห็นเรือนแห่งใจที่เจ้าของ ที่มันดิ้นรนเรียกร้องหาจริงๆ คือความสงบสุขเย็นใจในเจ้าของเด้ แต่เฮามองข้ามมัน นะ จึงว่าถ้าคนมีธรรมะ ก็พอสิหันกลับคืนมาอยู่เรือนแห่งใจเจ้าของได้ เรือนใจเรือนกาย คนบ่จักดอกเรือนใจเรือนกาย <coughs> บ้านที่แท้จริงที่เฮาอาศัยมาแต่เมื่อเกิดคือกายอันนี้ กายอันนี้ เวทนาอันนี้ จิตอันนี้ บ้านที่แท้จริง อยากถึงความสงบสุข ถึงแม้ถึงขั้นว่าพ้นออกจากทุกข์กับการเวียนว่ายตายเกิดไปเลย อย่าหนีออกจากเรือนแห่งกายอันนี้ กายคือหยัง ย่นย่อสั้นเข้ามา กายในกายนั่น ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก กายในกาย เวทนา เฮาหาสุข เฮาหาทุกข์โดยภายนอกมาพอแฮง หาสุขก็ได้ทุกข์โดยภายนอก แต่เวทนาในเวทนาก็คือความที่เป็นอุเบกขา การที่วางจิตเป็นกลางได้ นั่นแหละคือความสงบ อุเบกขาเวทนา ไผเป็นผู้หา จิตเป็นผู้หา จิตเป็นผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุง ผู้แต่ง แสวงหาแต่เรือนนอก บ้านหลังใหญ่ รถคันงาม เห็นบ่เด้ เฮาบ่ทันความคิดปรุงแต่งของเฮาเอง จิตในจิต เมื่อมันทันความคิดได้แล้ว จิตก็ควบคุมจิต เห็นหนทางแห่งการคิดของจิตเจ้าของเอง กายเวทนาจิต จิตเวทนากาย ลมหายใจนี่ ความรู้สึกอันเป็นอุเบกขานี่ กับสติ รวบรวมลงเป็นหนึ่งเดียวกัน มันก็เห็นทันที เห็นความสงบอันแท้จริง เห็นความสุขอันแท้จริง เห็นสิ่งที่จิตใจนี่มันดิ้นรนปรารถนา อันสูงสุดก็คือความพ้นออกจากการเวียนว่ายตายเกิด พ้นไปเลย จั่งว่าคนเฮามันไปอยู่แต่เรือนกายผู้อื่น คิดถึงคนนั้น คิดถึงคนนี้ นั่นแหละเอิ้นว่าเรือนกายผู้อื่น บ่เคยคิดถึงเรือนกายแห่งตน เรือนที่ใจเจ้าของอาศัยอยู่นี่แหละ คิดถึงเรือนภายนอกออกไปอีก อยากได้ที่ดินหลายๆ อยากได้บ้านหลังใหญ่ อยากได้รถคันใหญ่คันงาม นะ ไปจั่งซั้น สุดท้ายก็หากินเพียงตายหนึ่งเด้อ ไปก็ดี บ่มีผู้ใดหนีสัจธรรมตัวนี้ไปได้ดอก เจ้าสิเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่าง แต่เจ้าหนีไม่พ้น เกิดแล้วต้องแก่ ต้องเจ็บป่วย สุดท้ายเกิดแล้วต้องตาย และบ่มีสิ่งใดห้ามความตายได้เลย บ่มีวิทยาการวิทยาศาสตร์ บ่อาจสามารถผลิตเครื่องห้ามตายได้ บ่อาจสามารถผลิตเครื่องห้ามป่วยได้อีก นั่นแหละ สุดท้ายก็ต้องยอมรับ แม้นบ่ยอมรับก็ต้องตาย นั่นแหละ จั่งว่า ถ้าเฮาหันเข้ามาอยู่ในเรือนกายแห่งตน คือลมหายใจนี้ อยู่ในเรือนแห่งใจตน คือการวางจิตเป็นกลางนี้ จึงจักเห็นสิ่งที่เฮาเคยดิ้นรนขวนขวายมาก่อน สุดท้ายแล้วก็บ่มีไผได้หยังไปเด้ นั่นแหละ แต่ตกเป็นทาสมันหลาย ทาสอารมณ์นั่นแหละ พอใจกับบ่พอใจ ทาสแห่งความพอใจนั่นแหละ ความบ่พอใจก็แนบเนียนหนึ่งในเดียวกันอยู่แล้วแหละ จั่งว่ากลับคืนมา กลับบ้าน บ้านนอกๆ บ้านอันเป็นที่อยู่อาศัยของร่างกายนี้ ก็คือถิ่นฐานบ้านเกิดเจ้าของเอง ขี้ดินก็พอมีทำมาหากินอยู่ดอก ให้คิดเบิ่งคักๆ พอได้ทำมาหากินไปซ่านตายหนึ่งดอก ไผก็ดี ขี้ดินมีอยู่ เรือกสวนไร่นาก็เฮ็ดเอา ทรัพย์ในดินสินในน้ำ เป็นของภายนอกที่เลี้ยงร่างกายอันนี้ แต่ว่าสิ่งที่เลี้ยงใจที่ดีที่สุดก็คือธรรมะ อย่าหนีออกจากเรือนแห่งธรรมอันนี้ วิหารธรรมก็ว่า เรือนแห่งกาย เรือนแห่งใจ หรือให้เอาที่สุด คือนิพพานเป็นที่สุดไว้แน่ ให้เห็นความจริงนะ ส่วนมากมันบ่ค่อยเห็นความจริง มันเห็นแต่สิ่งหลอกลวง ให้ดิ้นรนไปนั่นเอง จึงบอกว่ากลับบ้าน บ้านนอก อันเป็นที่ไส เป็นถิ่นฐานกำเนิด คือแผ่นดินบ้านเกิดของเจ้าของเอง บ้านในก็คือ อันเรือนใจอาศัยอยู่คือร่างกายนี่เอง สุดท้าย สิ่งที่เฮารักและหวงแหนที่สุดคือร่างกายตัวเฮาเองเด้บัด เจ็บป่วยมามันก็รักษา มันบ่อยากตาย มันบ่อยากเจ็บ แม่นบ่ล่ะ แต่มันก็หนีบ่พ้นความตาย กลับมา บัดนี้เข้ามาสู่เรือนแห่งใจ บ้านในก็คือเรือนแห่งใจ ที่มันซ่อนเร้นอยู่ในกายเฮานี่ ซ่อนเร้นอยู่ในลมหายใจ ซ่อนเร้นอยู่ในความรู้สึกอันเป็นอุเบกขา ซ่อนเร้นอยู่ในจิต เมื่อจิตเห็นกาย เมื่อกายกับจิตรวมกันเป็นหนึ่ง กายเวทนาจิตธรรม ธรรมเวทนาจิตกายรวมกันไปแล้ว คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะ มีความเกิดเป็นธรรมดา เสื่อมสลายเป็นธรรมดา แตกดับเป็นธรรมดา บ่มีอิหยังจีรังยั่งยืน บ่มีอิหยังที่เฮาสามารถที่เข้าไปถือเอา ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ได้ นั่นแหละ นี่คือที่สุดแห่งทุกข์ และที่สุดแห่งสุข คือความปล่อยวางเอง นั่นแหละ เอา พอ